เทคโนโลยี Nrf ทู ตัวเนี้ยเขาไปช่วยลดเส้นทางตัวเนี้ยค่ะ พอเขาไปลดเส้นทางที่จะไม่ทำให้สนิมมันเกิด หรือคนที่มีสนิมเกิดขึ้นแล้ว เขาก็ค่อยๆไปลดสนิมตัวนี้ เมื่อไม่มีสนิม คำว่าสนิมเนี่ยนึกภาพสมมติหลอดเลือดเส้นเลือดของเราเนาะ หรือแม้แต่ในเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ย มันเป็นเซลล์ที่ไม่ยืดหยุ่น เป็นเซลล์ที่อักเสบ เซลล์อักเสบมันก็เซลล์เหมือนเซลล์หงิกๆงอๆอย่างเงี้ยเนาะ ท่อเลือดหลอดเลือดของเราก็เหมือนกัน สมมุติมันมีสนิม คำว่าสนิมนี่ก็หินปูนไประเกะระกะแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้การระบบการทำงานการไหลเวียนของเลือดไม่ดี เวลาการไหลเวียนของเลือดไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เกิดพิษนะคะ เกิดอนุมูลอิสระเนาะ แล้วเวลาเกิดอนุมูลอิสระคนที่มี พาหะแบบแฝงอยู่แล้ว หรือทาลัสซีเมีย อยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งสูญเสียกำลังมากขึ้นนะคะ
눈 뜨면 눈부신.